สวผู้ศักดิ์สูงอลงกตวรกีวันนี้เข้าให้ข้อมูลกับกกต.ตามหมายเรียกของกกต.นะครับหลังจากให้ข้อมูลเสร็จออกมาสวเปลี่ยนไป ดูยังไงยังไงก็แปลก เพื่อนๆลองไปดูคลิปกันครับโอ้โหแปลกมาก
ท่านสวไม่หลบทีเป็นไงบ้างเมื่อ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
กี้
เป็นไงบ้างคะ
คะ
เป็นไงบ้างท่าน
เป็นไงชี้แจงวันนี้เป็นไงบ้างคะกกตถามอะไรบ้างคะ
แจงเป็นยังไงบ้างคะ
กกตถามอะไรบ้างไหมคะ
เราได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมบ้างไหมครับท่าน
ไม่เป็นไร
คะ
มันมั่นใจไหมคะ
คะ
มั่นใจไหม
วันนี้
Je ne peux pas parler.
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
Pourquoi il est sécuritaire? Il est important, important, il est
เป็น แปลว่า
แปลว่า
personnel.
ท่านพูดอีกเดี๋ยวหนูไปแปลเอง
วันนี้ได้เตรียมหลักฐานอะไรมายื่นให้กับกกตเพิ่มเติมไหมคะ
Je ne peux pas parler.
ข้อกล่าวหาที่เขาแจ้งกับเรานี่มองว่าฟังขึ้นไหมคะ
Je ne peux pas parler.
หลักฐานที่เอามามีอะไรบ้างคะ
Je ne peux pas parler.
ปากแลนนี่คือมีเอกสารอะไรบ้างคะ
Je ne peux pas parler.
แสดงว่าดูจากท่าทีนี่ดูมั่นใจใช่ไหมคะวันนี้
ดูไม่เครียด
ดูไม่เครียดอะไรท่าน ดูเล่นมุกกับพวกผมได้นี่
Je ne peux pas parler.
เห็นเขาบอกว่าทางกกตเรียกไปถามว่าทำอะไรยังไงบ้างแต่ว่าไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอันนี้จริงไหมคะ
Je ne peux pas parler.
โล่งใจขึ้นไหมคะสบายใจไหมคะ หลังจากที่เขาให้
Je suis très bien.
แล้ววันนี้ล่าสุดกกตก็เรียกรัฐมนตรีรวมถึงนักการเมืองเพิ่มอีก10 รายชื่อมองเรื่องนี้ไหม
Je ne peux pas parler.
ปักเล็กนี่หมายถึงว่ายังไงคะ แปลให้หนูคำเดียวก็ได้
Je ne peux pas parler
แต่ว่าท่านเก่งภาษา
français, parler thaïlandais.
อันนี้คือภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ท่านเก่งภาษาฝรั่งเศสเหรอครับ
กำลังสวะ
Très bien, merci beaucoup.
โอเค
อ๋อภาษาฝรั่งเศสเหรอคะ
Au revoir. Au revoir. Merci beaucoup.
เดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาคำภาษา
เดี๋ยวให้หนูโทรหาแฟนหนูไหม
ฝรั่งเศสมา
แฟนหนูเป็นคนฝรั่งเศส
ท่านอยากได้ยินคำภาษาไทยอ่ะเราเป็นคนไทยไงเราเป็นสวไทยอ่ะ
Je ne peux pas parler français. Je ne peux pas parler thaïlandais.
จะพูด เขาบอกว่าจะพูดแต่ ภาษาฝรั่งเศส
Pourquoi il est sécuritaire? Pourquoi il est important?
เดี๋ยวเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกับท่านใหม่
ตอนนี้เรียนภาษาจีนอยู่จ้ะ
อ้าวพูดไทยแล้ว
เอาก็พูดไทยได้ หนีห่าวค่ะ
你好
你好，你们好。
我是是发什么？
什么？
我不知道
你
我不是
我是泰国。
泰国คนไทยไงไทยกัว แล้วตอนแจงเป็นภาษาฝรั่งเศสป่ะท่าน
ภาษาอะไร
แจงกกตอ่ะ
รีบจะยอมเด้
ไปไป
โอเคขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมเป็นแบบนี้สวผู้สูงเกียรติสวผู้สูงเกียรติของกูเปลี่ยนไป ทำไมท่านหลังจากให้ข้อมูลกกต.เสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะท่านพวกเราฟังภาษาของท่านไม่รู้เรื่องท่านอลงกตวรกีตอบเราหน่อยท่านเป็นอะไร เอาคิดเห็นกันเรื่องนี้ยังไงขอให้พูดคุยกับผมนิดหน่อยนะครับ ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย